สวัสดีครับ วันนี้เรามา รีวิวนะครับ หลังจากวันนั้นที่ผมลงคลิปไปที่ว่า ผมเอาน้ำที่ว่าไม่เป็นเชื้อมาถ่าย ใส่ขวดใหม่ แล้วก็เปลี่ยนน้ำใหม่ใส่เข้าไปนะครับ คือ อันนี้ที่ผมบอกคือน้ำประปานะครับ ที่เปิดใส่อ่างมันมันเป็นสีออกจะเหลืองๆนะฮะ แล้ว ส่วนอันนี้ที่ผมบอกไปว่ามันเป็นสี เออไม่ใช่นะมันเป็นเอ่อน้ำน้ำดื่มนะฮะ มัน มันเป็นสี สีแดงนะครับ หลังจากวันที่ผมลงลงคลิปแรกไปนะฮะ แล้วก็ไอ้ไอ้น้ำดื่มเนี่ยมันก็มาเป็นอีกสองวันแต่ผมก็ไม่ไม่ได้มีเวลาถ่ายลงให้ดูนะครับ ถามว่า ทำไมไม่ไม่ทำใหม่ทำไมต้องเอาน้ำน้ำที่ไม่เป็นเชื้อมา มันไม่เหมือนกันเหรออะไรเงี้ย ผมว่าเนี่ยที่ผมลองเนี่ยผมลองเอาน้ำที่ไม่เป็นเชื้อที่ผมทำมาเนี่ยจะสองเดือนเนี่ยผมเอามาเปลี่ยนถ่ายใส่น้ำใหม่มันก็ ผมว่ามันเร็วนะเร็วมากเลยอะนะครับ ผมว่าความรู้สึกเพิ่งพอพอเราเอาน้ำที่ ไม่เป็นเชื้อมาแล้วก็มา เอ่อเปลี่ยนถ่ายใส่น้ำใหม่เข้าไปนะครับ คือน้ำเอ่อ น้ำที่เป็นก็คือน้ำน้ำบ่อแล้วก็น้ำดื่มนะครับ แล้วก็เติม ไข่ไก่ลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับนี่ครับมันก็ผมว่ามันเร็วนะฮะหลังจากที่ผม ที่ผมสัมผัสมาได้นะครับ มันเร็วมากเลยครับ ครับผมนี่ครับแดงอะโหเป็นขวดใหญ่ซะด้วย สบายเลยครับทีนี้ ก็ครับผมก็มาบอกให้ให้เพื่อนๆได้รู้กันนะครับ เพื่อนๆพี่ๆทั้งหลายนะครับ ว่า ผมใช้น้ำที่ว่ามันไม่เป็นเชื้อนะมาผสมกับน้ำใหม่นะ นี่ครับมันมันเป็นเร็วอย่างที่ เป็นเร็วมากเลยครับ ครับผมก็เท่านี้ครับ สวัสดีครับ